Everybody say hello.
Hello.
อ่าฮะเรากลับมาเรียนพิเศษครับหลังเลิกเรียนหลังเลิกเรียนครับอยู่ที่โรงเรียนครับโอเคเรามีคำถามประจำวันครับ Number one, what do you do?
I'm a student.
เขาเป็นนักเรียน What do you do? คุณทำงานอะไร คนที่สอง Can you speak Japanese?
No, I can't.
พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม No. คนที่สาม What animal do you like?
I like cat.
ชอบสัตว์อะไร เขาชอบแมวเมียวคนที่สี่ What color do you like?
I like blue.
ชอบสีอะไร เขาชอบ blue คนที่ห้าคนนี้ครับ What can you do?
I can jump.
I can jump. What can you do? ทำอะไรเป็น กระโดดเป็น คนถัดไปครับ What do you like?
I like meat.
เขาชอบอะไร เขาชอบเนื้อต่อ What is your name?
My name is Tanwa.
เขาชื่อธันวา แล้วสุดท้าย Where are you from?
I am from Thailand.
I'm from Thailand. ทุกคนบอก Hello, bye bye. เอา